พีพรนำเลยค่ะฝากด้วยนะคะช่องละพีพรพื้นผาค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ ว่าเดี๋ยวออกไปไสมาไสพี่น้องค่ะ นั่งอยู่ก็มองนี่แหละ เบิ่ง ถ้าอยู่โลตัสมีตัวตัวใหญ่ๆ แล้วพี่พรนำเลยค่ะฝากด้วยนะคะช่องละพีพรพื้นผาค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ จะเป็นตัวใหญ่ๆ อันนี้ปลาหมึกหน่อยมั้งนี่ ปลาหมึกหน่อยหนวดปลาหมึกหน่อยๆฮ้อนๆจักสิไปใส่เนาะอยู่ทงไห้ทงหน้า อยู่ไห้อยู่หน้าก็อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า มันจะแสบเนาะ ยำปลาหมึก ถ้าคลิปใดมีประโยชน์ก็อย่าลืมด้วยค่ะ แชร์และพี่พรน้ำเนี่ย ฝากช่องละพีพรพื้นผาด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะแล้วก็งานว่างงานอดิเรกงานงานประจำ ก็คือเบิ่งคลิปให้หมู่ เบิ่งคลิปให้หมู่ น้องโคพันละพีพรนำเลยค่ะฝากด้วยนะคะช่องละพีพรพื้นผาค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ เขาว่างบ่ได้ไปไสมาไสกะเบิง กินถั่วนำกันค่ะ ถือปลาหมึกมายำกินก็น่าเห็นเป็นตายำได้ปะบ่ คันซื้อไปฮอดตลาดพุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่นี่มีอยู่ คุณผิง ถ้าคลิปใดมีประโยชน์ก็อย่าลืมด้วยค่ะ แชร์และพี่พรน้ำเนี่ย ฝากช่องละพีพรพื้นผาด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะ ก้อยปลาหมึกบ่ยำปลาหมึก ยำปลาหมึก เป็นตาแซ่บคัก ฮ้อนๆจักสิไปไสเนาะอยู่ทงไห้ทงหน้า อยู่ไห้อยู่หน้าก็อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า ผิงอุ่นคำ ก้อยก้อยเห็ดบ่ ขึ้นอยู่พี่น้องคะเบิดเวลาก่อนเด้อ ทางนี้เบิดเวลาก่อนเด้อ เบิ่งบ้านให้หมู่ ไปเยี่ยมบ้านหมู่ นั่งกับหมองอ่ะเบิ่งคลิปให้หมู่ ฮอดหม้องใดแล้วมัน โอ้กับข้าวเฮ็ดอิหยังกินน้อนี่เนาะแจ่วบองโอ้ยแล้วพี่พรว่าสิเฮ็ดแจ่วบองมื้อใดก็ลืม ช่วงนี้บ่ไปไส ผิงอุ่นคำ เพราะว่าหลาน หลานเอารถไปโรงเรียน อืม เฮ็ดหยังนอกเด้อ บ่มีคลิปสิเฮ็ดเนาะพี่น้องคะคอนเทนต์อยู่รอบตัวเพิ่นว่าเฮ็ดหยังกินหยังก็ออกไปลงไปเนาะ คลิปนี้ก็กินได้ทั่วค่ะ แล้วพี่พรนำเลยค่ะฝากด้วยนะคะช่องละพีพรพื้นผาค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ จะเป็นตัวใหญ่ๆ อันนี้ปลาหมึกหน่อยมั้งนี่ ปลาหมึกหน่อยหนวดปลาหมึกหน่อยๆ ก้อยปลาหมึกบ่ยำปลาหมึก ยำปลาหมึก แล้วแซ่บคัก เขาว่างบ่ได้ไปไสมาไสกะเบิ่ง เขาว่างบ่ได้ไปไสมาไสกะเบิ่ง โอ้กับข้าวเฮ็ดอิหยังกินน้อนี่เนาะแจ่วบองโอ้ยแล้วพี่พรว่าสิเฮ็ดแจ่วบองมื้อใดก็ลืม ช่วงนี้บ่ไปไส ก้อยปลาหมึกบ่ยำปลาหมึก ยำปลาหมึก แล้วแซ่บคัก ซื้อปลาหมึกมายำกินก็น่าเห็นเป็นตายำได้ปะบ่ คันซื้อไปฮอดตลาดพุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่นี่มีอยู่ กินถั่วนำกันค่ะ ซื้อปลาหมึกมายำกินก็น่าเห็นเป็นตายำได้ปะบ่ คันซื้อไปฮอดตลาดพุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่นี่มีอยู่ ซื้อปลาหมึกมายำกินก็น่าเห็นเป็นตายำได้ปะบ่ คันซื้อไปฮอดตลาดพุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่นี่มีอยู่ สามนาทีกว่าล่ะฝากเบิ่งถ่ายคลิปนำนี้เด้อค่ะถ้ามี อันผู้สนับสนุนกะเบิ่งให้นำแน่กดอย่างถือวิธีเด้อค่ะเด้ออย่าลืมวางหัวใจให้ขึ้นอยู่พี่น้องค่ะเบิดเวลาก่อนเด้อ ทางนี้เบิดเวลาก่อนเด้อ ถ้าอยู่โลตัสมีตัวตัวใหญ่ๆ จะเป็นตัวใหญ่ๆ อันนี้ปลาหมึกหน่อยมั้งนี่ ปลาหมึกหน่อยหนวดปลาหมึกหน่อยๆ โอ้กับข้าวเฮ็ดอิหยังกินน้อนี่เนาะแจ่วบองโอ้ยแล้วพี่พรว่าสิเฮ็ดแจ่วบองมื้อใดก็ลืม ช่วงนี้บ่ไปไส อืมเพิ่นจะแซ่บเนาะ ยำปลาหมึกเด้อ บ่มีคลิปสิเฮ็ดเนาะพี่น้องคะคอนเทนต์อยู่รอบตัวเพิ่นว่าเฮ็ดหยังกินหยังก็ออกไปลงไปเนาะ คลิปนี้ก็กินได้ทั่วค่ะ เขาแช่ฟรีซมา แข็งๆ ปลาหมึกแบบนี้ล่ะ หนวดน้อยๆจังซี่ล่ะก้อยก้อยเห็ดบ่ ก้อยก้อยเห็ดบ่ ก้อยปลาหมึกบ่ยำปลาหมึก ยำปลาหมึก เป็นตาแซ่บคัก ก้อยก้อยเห็ดบ่ ละพีพรนำเลยค่ะฝากด้วยนะคะช่องละพีพรพื้นผาค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ เขาแพ็คมาเป็นกิโลกิโล อยู่ในบ้านมีอยู่ แต่ไปซื้อกิโลตัด เลือกเอาเริ่ม ว่ามีคลิปสิเฮ็ดเนาะพี่น้องคะคอนเทนต์อยู่รอบตัวเพิ่นว่าเฮ็ดหยังกินหยังก็ออกไปลงไปเนาะ คลิปนี้ก็กินได้ทั่วค่ะ ผิงอุ่นคำ เพราะว่าหลาน หลานเอารถไปโรงเรียน อืม เป็นอย่างนอกละพีพรนำเลยค่ะฝากด้วยนะคะช่องละพีพรพื้นผาค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ เขาแช่ฟรีซมา แข็งๆ ปลาหมึกแบบนี้ล่ะ หนวดน้อยๆจังซี่ล่ะ ก้อยปลาหมึกบ่ยำปลาหมึก ยำปลาหมึก เป็นตาแซ่บคัก ถ้าคลิปใดมีประโยชน์ก็อย่าลืมด้วยค่ะ แชร์และพี่พรน้ำเนี่ย ฝากช่องละพีพรพื้นผาด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะละพีพรน้ำเลยค่ะฝากด้วยนะคะช่องละพีพรพื้นผาค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ จะเป็นตัวใหญ่ๆ อันนี้ปลาหมึกหน่อยมั้งนี่ ปลาหมึกหน่อยหนวดปลาหมึกหน่อยๆ ผิงอุ่นคำ ก้อยก้อยเห็ดบ่ ถ้าอยู่โลตัสมีตัวตัวใหญ่ๆ เขาแซ่ฟรีซมา แข็งๆ ปลาหมึกแบบนี้ล่ะ หนวดน้อยๆจังสิล่ะเขาแซ่ฟรีซมา แข็งๆ ปลาหมึกแบบนี้ล่ะ หนวดน้อยๆจังสิล่ะ ทั่วขัว สิบ่อ้วนบ่พี่ได้จังได๋พี่น้องคะ ฝากเบิ่งท้ายคลิปนำเด้อค่ะเด้อ ก้อยปลาหมึกบ่ยำปลาหมึก ยำปลาหมึก เป็นตาแซ่บคัก ขึ้นอยู่พี่น้องคะเบิดเวลาก่อนเด้อ ทางนี้เบิดเวลาก่อนเด้อ ถ้าคลิปใดมีประโยชน์ก็อย่าลืมเด้อค่ะ แชร์และพี่พรนำแหน่ ฝากช่องละพีพรพื้นผาด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณในการรับชม